เรียกได้ว่าเป็นดาราอีกหนึ่งคนที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีจนเราแฟนๆถามว่าเคยรู้จักหมูกระทะกันบ้างไหมกลายมาเป็นประเด็นสักพักหนึ่งใหญ่ๆใหม่ดาวิกาเจ้าแม่แห่งวงการ เอล เอส จนมีหลายๆคนที่เข้ามาแซวว่าเธอได้เคยกินหมูกระทะหรือไม่แต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าภาพนี้จะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าใหม่ดาวิกานั้นรู้จักหมูกระทะนะซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เคยออกมาเปิดใจว่าเรื่องของที่หลายๆคนพูดกันว่ารู้จักเมนูหมูกระทะหรือไม่ก็กินอยู่เรื่อยๆแต่ว่ากินครั้งละน้อยๆโดยล่าสุดก็มีการเคลื่อนไหวว่าใหม่ดาวิกาได้มีการออกมาโพสต์ภาพผ่าน ไอ จี ส่วนตัวขณะที่กำลังกินหมูกระทะโดยที่ภาพดังกล่าวจะเห็นได้ว่าใหม่ดาวิกาได้ถือตะเกียบหนึ่งคู่ภาพชัดแบบนี้ก็การันตีแล้วว่าเป็นจริงอย่างที่ใหม่ดาวิกาพูดอย่างแน่นอน